มาแล้วพี่น้อง
ปอ
โอ้ตกใหญ่เลย
ลองรุดมือไปได้ค่ะ เอา
มาลาตา น้ำคือว่าเย็นขักแท้
น้ำเลิกมันเย็นได้อยู่พื้น
มาแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่เลย อันนี้ปลาเก่าปีกายนี่
ปลาหัวใหญ่หรือว่าปลาจีน
ปลาจีน
เท้าใช่ก็หน้าปลาตาเลย
นี่เด้ตัวปีนี่ กับปีกายนี่เทียบกันเนาะเด้
มาทางมา
แตกต่างกันแล้วโอ้ยลงมันดีลงน้ำ
ลองไปกันนะ อ๋อไปไกลๆ
ปลาใหญ่อะไรเนาะเฮ้ย มันก็มีอยู่มันเรือบ่หลาย นี่อันนี้ตัวปล่อยใหม่
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะก็สบายดีสวัสดีเด้อมื้อนี้ก็เอามาให้มาหน้าเนาะพี่น้องก็บ่าวจรก็ สิลงน้องพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีแนวกินแลงเนาะน้องเฮาก็บ่ได้ลงแต่เฮิงเลยเนาะมื้อนี้บ่าวจรก็ สิลองมาลงน้องเบิ่งพี่น้องลงน้องหน้าหนาวเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่พี่น้องโอเคเนาะพี่น้องนะครับไปเบิ่งไปสนุกกันเลยว่าสิได้ปลามากินแลงหรือบ่เนาะน้องกับบ่าวจรก็บ่ได้ลงแต่เฮิงเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าปลายังมีหลายหรือบ่เนาะ พ่อเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น ได้กินหรือบ่เพิ่นอยู่หน้ากะ ซัพพอร์ตมันก็ไปท่าบ่าวจรผู้ซื้อทางไปท่าล่ะ น้ำในหนองเฮาก็เริ่มบกแล้ว ของช่วงหน้าน้ำมันหลายเนาะตึกปลาก็บ่ค่อยได้มัน มาลองเบิ่งตอนน้ำบกบัดนี้ว่าสิมาหรือบ่พี่น้องว่าเฮาสิได้ ปลาจักโตมื้อนี้ว่าสิได้ปลาเมื่อกินแลงหรือบ่เนาะ ปลาใหญ่ก็บ่ฮู้ว่าสิยังมีหรือบ่ น้ำในหนองก็บกลงหลายเติบ บ่ได้เอามองลงมากลางเนาะ เอามองลงมากลางไหลเอาแหว่าน เจ้าว่าสิเทพบ่จัก
เป็นเพียงคุณตาคือดำเบิกมั้ง คุณตาดำ
เจ้าเก็บหยังมา
ขะแยงสบายดีพี่น้อง เก็บผักขะแยง เอาเมื่อบ้าน เพื่ออยากใส่แกงหน่อไม้
โอ้ปลาบอนตัวใหญ่เลย หน้าก็บ่ได้ออกมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง บาทแรกเฮาสิมานบ่เนาะ แถวใดนะพ่อเพิ่นตึกมื้อนั้นเพิ่นได้ปลา
แถวจุกลุกนะ มันมีตอหลายนะ ตอหญ้าเพ็ก
ลูกนี่บ่ ลูกนี่ลูกบ่
เชิงกกไม้เด้ มุกมุมก็นั่งเบิ่ง <laughs> มื้อนี้ไคอยู่บ่หนาวมื้อนี้สองมื้ออะ
โอ้ ค่ะ
เย็น
แล้วแลงเลยเด้นี่ กลับไปบ่อาบน้ำเด้นี่ แล้วเลย
ค่ำดึกๆ ก็หนาวนะ แต่ว่ากลางเว็นมื้อนี้บ่ค่อยหนาว มุม เด้อ เอา พากันไปไสแล้วบัดนี้ <laughs> ค้างอยู่ปลายไม้โห
แต่มันมาคักบาทแรกอะ ตัวมันแตนนะจ๊ะ ต่อลายแท้นี่
ต่อลายหันมีต่อหญ้าเพ็ก กาเห็นบ่เด้อ
ปลาในนะพี่น้อง บาทแรกเฮามาซ้ำ
บัดไหน
เด้อ
บักโดแนมเบิ่งกา
เด้อเด้อ ทำเด้อ โดโด หลับเด้อโดเด้อ
ป้าดู ป้า ปลาใน มาหนูมา มา อย่า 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 มันยังบ่สุก มันยังบ่สุก อย่ากิน อย่ากิน หน้าตาเอ้ย คนป่งแล้วเป็นคนละสีกันเลย อย่า กินไม่ได้ มันยังบ่สุก สุกจึงกินหัวมันเด้อ ถืกบ่เนาะบัดนี้
เออ ว่าแม่นปลาตามสีตามแห่ ว่าลงกลางเบิดบ่จัก
กู้แห่ขึ้นมากัน หาตึกหม่องกลางมัน
โอ้ เดินไปพวกคนกลางนะ
บ่มานจักโตเถื่อนี่ บักโดบักมุมก็มานั่งรุ่นนำบ่ เบานำกินน้ำ
ปลานิลน้อย ปลานิลน้อยก็นิลน้อยก็เอา ต้มสดน้ำมันฮ้อน
ปลายังก็เก็บ
ใส่ทางมาใส่
อย่ามันบ่ถือ ไม่ใช่ฟัง บักโดนี่กินขนาดเลย มันสุกจึงกินโด สุกจึงให้หัวมันออกเด้อ บ่ค่อยมานปานใดพี่น้องเอ้ย เหวี่ยงถึกมันอยู่บ่ บัดเหวี่ยงบ่ทันมันดอกแฮ ปลาหลายอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยถึก ก็มันไปซนอยู่ใส่ยามแลงสิ บักมุมก็จักเห็นเพียงนะ เห่า
จะให้มุดน้ำบ่เนาะ
ตึกปลาบ่มุดน้ำได้สิได้ปลาก็จะว่า เอ้ย
บ่พอปลาใช่หมดจังได๋
น้ำเลิกบ่ ยังเลิกอยู่บ่ ปีนี้บ่ได้ลงเล่นน้ำหนองนี่จักเทื่อ
บ่ตำให้ได้บ่จักโต
เป็นตาได้ปิ้งอยู่บ่
น้ำมันเลิกหวานแล้วบ่ทันมัน นี่ปลาอย่างเด้ <laughs> โอ้ย คิดง้อวัดหมด
ปลายังนะ
ปลา
เอามาพี่ปอนใส่ทาง
โอ้ใหญ่ ไปแล้ว
แต่ว่าสิโดดใส่น้ำบ่
จะใส่น้ำนะ
บ่ บ่ได้ใส่ โดดลงน้ำพอแห้งอยู่แล้ว แล้วโดด มีแต่ปลาปล่อยปีนี้เลยนี่ ปลายังกะคะแนนได้ คะแนนถืกก็เอาไปเมือไปเบิดเนาะ หาปลาเก่ายังมันบ่ได้นะ เดี๋ยวมันสิค่ำมืดซะก่อน ยามนี้ค่ำไว เห็นยังหมุม โอ้ยอย่ามันลงน้ำแล้วจักมันเห็นยังมันโดดลงน้ำละ บ่ทันมันดอกอยู่แคมน้ำนี่ ปะ ขวัดขนาดเลยหมอมุม ดึกขึ้นมา <laughs> บักโดเลียตลอดเลยป้าอันนี้ปลาจีน ปลากินแลบย่าด้วยอะ ตัวน้อยๆหนึ่ง ใครแต่มื้อนี้บ่หนาวแห้งเนาะหนาวแห้งลงนองบ่ได้แล้ว อากาศอุ่นเติบสองมือเนี่ย
โอ้ มาแล้วพี่น้อง
ปอ
โอ้ตกใหญ่เลย
ลองรุดมือไปได้ค่ะ เอา
มาตา น้ำคือว่าเย็นขักแท้
น้ำเลิกมันเย็นได้อยู่พื้น
โอ้ตกใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่อะดิจีน
ทำใช่ก็หน้าขวาตาเลย
นี่เด้ตัวปีนี่ กับปีกายนี่เทียบกันเนาะเด้
มาทางมา
แตกต่างกันแล้วโอ้ยลงมันดีลงน้ำปะ
ลองไปเด้อ อ๋อไปไกลๆ
ปลาใหญ่อะดิเนาะเฮ้ย มันก็มีอยู่หันเรือบ่หลาย นี่อันนี้ตัวปล่อยใหม่ อันนี้ตัวเก่าลื่นกันลาย มีอยู่ปลาสองชนิดแหละตัวเก่าปลานี่แล้วก็ปลานี่แต่ว่าอันนี้มันบ่ถึกตัวใหญ่มันเนาะอันนี้ปลาปล่อยใหม่ จักได้จักโตนะ จักเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังดอกมื้อแลง ได้ปลาห้าโตเนาะ ปลาหยังนะ
อันนี้ปลานวลจันทร์
นวลจันทร์ปีนี้เนาะ
ปลาปีนี้ เอาเถอะ
เพิ่นพ่อปลาอีกแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าปลาหยัง มีหยัง
มุดน้าไม่ตะพู
<laughs> ก็สิมืดๆเด้อพี่น้อง มันมุดน้ำบ่ค่อยได้มุดแล้วก็มีแต่พูขึ้นเลย
ปาดติดตัว ได้อีกแล้วพี่น้อง
ใหญ่บ่ปลาใหญ่บ่
มาอีกแล้ว
รอรุ่นอยู่ว่าจะเป็นปลาใหญ่ปลาน้อยเนาะ
หนาวหนาวหนาว
น้ำบ่อนเนาะลึกๆมันเย็นนะ
โอ้ย
ปลา มัน
ต่ำเก้า มานคือเก่าพี่น้อง
ปลาจีน ปลาใหญ่โด ปลาในโดแรงโดโดได้กินปลาโอ้ มองเดียวกันละวะเนาะอันนี้เนาะ ได้ช่องตูแล้วปลาใหญ่ เพิ่นพ่อปลาอีกละ หัวปลายังเนาะ
ว้าติดต่อ ปลาคำมันนะนี่
ปลาเข้ามัน
ปลาคำมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ปลาเข้ามันเฮาก็เอามาปล่อย
ตัวน้อยตัวใหญ่อ่ะเอามาใส่
ตัวบ่ใหญ่ไปได้เนาะนี่ บางตัวก็ใหญ่กว่านี้ได้เฮาก็ปล่อยก็ได้ ปลาในหัวมันยังใหญ่ๆเนาะ
มีปลาป้อยผ่าอยู่นะมันยาวได้มันมีแต่กกไม้
ปลาในบ่
ใหญ่ไว้ป่า
ก็ใหญ่นี่แหละปลาในอยู่นะ
นา
ทางมา
ผ่าแล้วมันบ่โคกเด้
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันบ่โคกมันกิน
โอ้ก็บ่ได้กินโอ้บ่ได้กินบ่ได้กิน
<laughs> ปลาใน
ปลาที่กายนี่ไงอยู่ปลากินแร่ปลานวลจันทร์ปลานั่น
ปลาในอันฮะ
ต่อมันก็ใหญ่
ปีกายนี่แต่ว่ามันเบิดเท่านี้
ปลาคำไม้ฮักปล่อยปีนี้ โอ้มีปลาดุกกูจัก เดี๋ยวหมึกย่อก่อน
แต่เขามันมัก เข้าได้
นี่มีอยู่ปลานี้
โอ้ยปลาเน่น
<laughs>
โกดได้บักหนักๆ
เออ
ไล่มาพี่ก็ได้เดี๋ยวจกมา
ไปแล้วบ่
บ่ ออกแล้วบ่จัก
แต่ว่ามีโกนซอสทั้งลุ่มบ่จัก
บ่
บ่มีแบบยังซะ เนาะ บ่
ปลานิลตัวเดียวเว้ย
เบิ่งเสียใหม่ เด้อก็เสียใหม่แน่เจ้าทะลัด ไปบ่ บ่ออกบ่ ปลาดุกบ่เข้าเนาะ เพราะในตึกแหกกวดมันออกบ่ โยบเลยเป็นหยัง เดี๋ยวว่าสิป้ามันไว้หั่นบ่
เห็นบ่
เดี๋ยว ข้าวอยู่ได้ นั่นที่ชีวิตโศกโตครับโต น่ะ
โอ้ ปลาสิตก
แขนขาคือ
ปลาดุกบ่
ถึกขี่มัน เกือบไป อ่ะ
ตัวเดียวนี่
ดึกแล้ว
เอาขึ้นเทิงก่อนละ
เดี๋ยว
ดึกแล้ว
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้เซ็ตเซ็ตเฮ้ย ตายบ่ได้กินดอกนี่
เอาแน่เด้อมาใส่ปีหน้าให้มันชน ได้กินแมงไม้ได้กิน หอยปีหน้า
บักเกอร์เห็ดหยังเกอร์
โอ้ตัวใหญ่
ได้หลายตัวเติบเลยพี่น้อง
ตอนนี้บ่าวจอนก็เศร้าตึกเลยเนาะพี่น้องปลาเฮาก็ได้หลายตัวเติมเนาะ มันก็เริ่มค่ำแล้วบ่าวจอนก็สิไปหาหดสวนซอยพ่อซอยแม่เพิ่นต่อเนาะ ปลาเฮาก็
มันยังบ่จักโตลง
บ่ฮู้ว่าได้จักโตเนาะ
มันจักมันเข้าอยู่ฮะ
นี่พี่น้องปลาเฮาก็ได้ปลาใหญ่สองโตเนาะปลาน้อยก็หลายโตเติบพี่น้อง ได้พอกินแรงอยู่เนาะ ได้ละเอาเมื่อต้มกินแรงพี่น้อง มามื้อนี้ก็มานอยู่เนาะพี่น้อง มาบ่เสียเที่ยวเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง